ล่าสุดมีการเปิดเผยจากเดอะซันนะคะว่าเควินเดอะบรอยน์อยากให้นาโปลีเซ็นสัญญากับแจ็ค กรีลิชที่เป็นอดีตเพื่อนร่วมทีมสมัยอยู่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้แจ็ค กรีลิชในวัย 29 ปีย้ายจากแอสตันวิลล่ามาที่แมนซิตี้ในปี 2021 ด้วยค่าตัว 100 ล้านปอนด์ถือเป็นสถิตินักเตะที่มีค่าตัวสูงที่สุดในอังกฤษในเวลานั้น และเขาก็สามารถพาแมนซิตี้คว้า 3 แชมป์ได้ในปี 2022 ถึง 2023 แต่ในซีซั่นที่แล้วเขาก็ไม่สามารถรักษาฟอร์มการเล่นได้ดีเหมือนเดิม แล้วตอนนี้ตัวของแจ็ค กรีลิชเองก็ได้มีการถูกตัดชื่อออกจากทีมแมนซิตี้ในการแข่งขันชิงแชมป์สโมสรโลกด้วย ด้วยเหตุผลนี้เองอันโตนิโอ คอนเต้กุนซือของนาโปลีก็ได้มีการสอบถามเดอะบอยเกี่ยวกับตัวแจ็ค กรีลิชโดยก่อนหน้านี้นะคะก็มีรายงานออกมาเหมือนกันว่าแมนซิตี้ก็พร้อมที่จะปล่อยยืมตัวแจ็ค กรีลิชเหมือนกัน มาต่อกันที่ข่าวของเจเรมี่ ฟริมปงนะคะที่มั่นใจว่าตัวของเขาเองสามารถก้าวมาแทนที่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ได้ หลังจากที่เทรนต์นะคะได้มีการย้ายไปที่เรอัลมาดริดถึงแม้ว่าหน้าที่นั้นจะไม่ง่ายเลยก็ตาม โดยลิเวอร์พูลนะคะก็ได้ควักเงิน 35 ล้านยูโรในการคว้าตัวฟริมปงมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนหลังจากที่เทรนต์นะคะได้มีการย้ายไปที่เรอัลมาดริดฟริมปงก็ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์กับ Sky Sports นะคะว่าการแทนที่ของเทรนต์นั้นมันใหญ่มาก แต่เขาก็บอกนะคะว่าที่นี่ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ค่อนข้างใหญ่ ถ้าคุณเล่นให้ลิเวอร์พูลคุณต้องมีความพร้อมแล้วก็ทำผลงานให้ดี แล้วเขาก็มีความเชื่อมั่นในตัวของเขาเสมอมา แล้วนี่นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของบทสัมภาษณ์ของฟริมปง เชื่อกันว่าแฟนๆหงแดงนะคะ คงตั้งหน้าตั้งตารอกันไม่ไหวแล้ว ล่าสุดการ์นาโชได้มีการโพสต์รูปตัวเองที่กำลังสวมเสื้อของแอสตันวิลล่าซึ่งเบอร์ของเสื้อนะคะทุกคนก็คือเบอร์ 9 ที่แรชฟอร์ดเคยได้ใส่การ์นาโชในวัย 20 ปีนี้นะคะ ยังเหลือสัญญากับแมนยูที่แบบยาวนานมากถึงปี 2028 ถึงแม้ว่าการ์นาโชจะมีสัญญาที่ยาวนานมากๆกับแมนยูนะคะแต่ก็มีข่าวออกมาเรื่อยว่าเจ้าตัวกำลังจะย้ายออกจากทีมแมนยูซึ่งอาจจะเกี่ยวกับแผนของอโมริมนะคะที่ได้มีการวางไว้ในซีซั่นหน้าว่าอาจจะไม่มีการ์นาโชในแผนนั้น แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็มีแหล่งข่าวหลายแหล่งที่ออกมาแย้งเหตุผลว่าการ์นาโชอาจจะอยู่กับทีมต่อ BBC นะคะสื่อของอังกฤษก็ได้มีการออกมาบอกว่าการที่การ์นาโชเนี่ยสวมใส่เสื้อของแอสตันวิลล่าอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับการย้ายทีมก็ว่าได้ การใส่เสื้อของเขาครั้งนี้อาจจะเป็นแค่การสนับสนุนแรชฟอร์ดร่วมทีมของเขาที่ถูกปล่อยยืมตัวไปที่แอสตันวิลล่านั่นแหละค่ะทุกคนก็เป็นอีกข่าวหนึ่งที่ทำให้แฟนๆแมนยูนะคะต้องมาลุ้นกับการ์นาโชว่ารูปที่เจ้าตัวนะคะได้มีการสวมเสื้อแอสตันวิลล่ามันจะเป็นการสื่อถึงอะไรหรือเปล่า